ครับ คนทำประตูนัดตีเสมอคูเวตนะครับ 1-1 โอเค How you feel after you have scored for Thailand this game?
I'm happy, of course. It was important for the team, and it was a good goal, not only for me. I think the how they start to play, how we play for the goal, it was very good. And Kuwait was a strong team. And yeah, with this point, we are happy. Yes.
ครับชาริลบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะครับที่ทำประตูได้ในเกมวันนี้เนี่ยเพื่อนๆเล่นได้ดีมาก แล้วก็จังหวะที่ทำประตูได้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมเลยจริงๆนะครับกับการต่อเกมก็ยังไงครับคูเวตเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับแล้ววันนี้เขาก็รู้สึกว่าทำประตูทีมที่แข็งแกร่งได้ทำให้โอกาสในการลุ้นของทีมชาติไทยหลังจากนี้ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับโอเค How you have a feel for the atmosphere in with fan ball?
Very good, I think. <laughs> I don't think that so many people come today, but it was a very good atmosphere, and I think also help for us. We play at home, so you need this atmosphere at home.
โอเคเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยเขาไม่คิดว่าแฟนบอลจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ มันดีสำหรับการเล่นเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ดีสำหรับบรรยากาศในการเล่นฟุตบอลด้วยยังไงก็ขอให้มาเชียร์กันนะต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ Thank you so much.
Thank you very much.
Thank you. Nice to meet you.
Yeah.
Okay.